เข้าใจแล้วล่ะอย่างนี้ลุยเลยยัตเตอร์โฮงละยัตเตอร์กรอมือลูกจอยุพลังเมกเกอร์อธิบายนิดนะครับคุณพลังเมกเกอร์จะช่วยชาร์จพลังให้ยัตเตอร์โฮงและยัตเตอร์กรอบอาัตเตอร์โฮงกับยัตเตอร์กัอบได้รับคุณพลังเมกเกอร์ก็จะมีพลังและสร้างสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งได้ในที่สุด พลังเต็มที่สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของตัวนี้ออกกรุงคอมอนลราดาวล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 าดาวอะไรเนี่ยเจ้าพวกนั้นมันอะไรกันเนี่ยมัดเพลาดาวอุ้ยราดาวลาดาวลาดาวราดาว

อะไรอะไรอะไรพอปูเสฉวนเจอกระดองใหม่มันก็จะสลักกระดองเก่าเพื่อไปอยู่ที่ใหม่ยังไงเราขอรับยมมนเดี๋ยวนี้ได้ไหมเราอยากทำแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่านี่คือนิสัยของปูเสฉวนนะอยา้นั่นไงตอนนี้แหละอย่าตะห่วงอย่าตะกลับร่วมมือร่วมใจกันปราบเรล่าร้ายเลย let's go ลดแพ้โอ้ เจ้าหัวเขารับเพราะว่าเรามีกระดอคอยปกป้องอยู่น huh? ี่แน่ใช oui> ่เย้ยอายจังเลยไม่แต่ไม่นะไม่แย่เลยเบียหัวหมแล้วเบียนหัวลไปเลยวิงคัดเออโหเอ้ยหันสวยยังกะเชฟกระทะเหล็กเลยนั่นดีใช่เลยครับท่านโดรนโจ้น่าจะเอาไปออกทีวีแชมเปียนนะครับโอยโอย ราบป์ตัวเองสำเร็จดีเลยพ่อหลวงลูบีเราผมทำสำเร็จแล้วเออเอาคนหุ่มันเลยไหมเนี่ย